เออเดี๋ยวดูหนังเดี๋ยวนะ หนังจะมาฉายหรือยัง เห็นไก่ตัวหนึ่งมันกำลังคุ้ยเขี่ย ตามพื้นดินเพื่อหาอาหาร เป็นไก่ตัวเมีย แล้วก็เป็นไก่ที่มีอายุแล้ว จัดว่าไก่แก่ ไก่แก่ แสดงว่าเป็นไก่ที่มีลูกแล้ว แล้วก็ลูกก็ไม่อยู่กับตัว มีสามีแล้วสามีก็ไม่ได้อยู่กับตัวเป็นไก่แก่ตัวเดียวที่กำลังคุ้ยเขี่ยอาหารกินอยู่คนเดียว อย่างเงี้ย ก็ได้เป็นไก่ที่ผ่านชีวิตมาอย่างโชคโชนแล้ว นะ จิตของเธอก็ลำพึงลำพันอยู่ในจิตว่าเราเหมือนคนสูญเสียพลัดพรากจากของรักของต้องการของเราตลอดเวลา เขาเขาก็จะคอยเขี่ยไปเนี่ยคือมันไม่มันไม่ได้คุ้ยเขี่ยเพื่อจะหาอาหารกินเป็นจิตจลักษณะหรอกนะ แต่มันว่ามันเป็นการเขี่ยเขี่ยไปก็นึกถึงเรื่องเก่าๆนึกถึงอดีตนึกถึงเขาเมื่อตอนเขาที่กระเทาะ เปลือกไข่ แล้วก็ออกมาจาก ไข่ ครั้งแรกที่เขาออกมาจากไข่เขาก็รู้สึกถึงโลกที่มันมีการ ทำให้เขารู้สึกมันมันชุ่มชื่นใจ มีความสุขกับการที่ออกจากเปลือกไข่ แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็เริ่มที่จะ มีสมาคม ในสิ่งที่เขาเห็นนะเยอะแยะเช่นมีลูกไก่ที่เป็นพี่เป็นน้องเกิดมาได้ในระยะเดียวกันเนี่ย เยอะหลายตัว มีแม่ แล้วก็มีพ่อมีครอบครัวใหญ่ มีพี่ป้าน้าอาเยอะแยะ ที่มาอยู่อยู่ใกล้ๆเขาอะเวลาเขาจะวิ่งไปกินนู่นกินนี่กินนั่นเขารู้สึกว่ามีคนคอยโอบอ้อมปกป้องเขาอยู่ตลอดเวลา เขาก็รำพึงรำพันในระหว่างที่เขาคุ้ยเขี่ยดินไปงั้นนะ ในเวลาที่เขา หวนกลับคิดถึงความสุขในสิ่งที่เขาเคยได้รับมาในวัยเด็ก เขาก็รู้สึก ดีใจ แต่ในเวลาเดียวดีใจปั๊บมันก็แวบหนึ่งมันก็รู้สึกว่าสะท้อนใจว่า ทุกสิ่งที่เคยมีตอนนี้รอบๆตัวเราไม่มีใคร พ่อแม่เราตายแล้วหมด พี่ๆน้องๆที่อยู่ร่วมกับเราก็พัดพรากจากเราไปไหนก็ไม่รู้หมด เรามีมีครอบครัวมีสามีแล้วก็มีลูกเคยปกป้องอบอุ้มเขาเพื่อไม่ให้เขาต้องเดือดร้อนกับอันตรายเราก็ทำมา ทำมาจนถึงวัยที่ลูกๆเหล่านี้ก็เจริญเติบโตแล้วก็หายหน้าหายตาเราไปหมด การคุ้ยเขี่ยของเขาเนี่ยมันคือการลำพึงลำพัน ในวิถีทางที่เขาประสบมาตลอดระยะเวลาที่เขาจำความได้ แม่ไก่ตัวนี้นะก็ลำพึงลำพันอย่างนั้น จะว่าเขาปลงใจได้ก็ไม่เชิง แต่ว่า กิจที่เขาจะคิดเรื่องอื่นมันไม่มี คือจะไปมองคิดเรื่องอนาคตเขาก็มองไม่เห็นว่าอนาคตเขาจะอยู่ไปเพื่ออะไร นอกจากเอาตีนเขี่ยคุ้ยเขี่ยไปตามพื้นดินถ้าเจออะไรก็จิกกินก็คือกินไปอย่างนั้นแหละมันไม่ได้กินอย่างคนมีความหวังนะ แต่เขาบอกว่าตอนเขาเด็กๆเนี่ยเขาจิกกินอาหารเนี่ยคือเขามีความหวัง มันมีทั้งความสุขปะปนมาในความหวังว่ามันสนุกได้กินได้เขี่ยเพราะคนที่เขี่ยอาหารเนี่ยเขากินคือแม่เขา ห่างๆก็มีพ่อเขา มีพี่ๆน้องๆที่เขี่ยกินแย่งกันกินสนุกสนานไปตามวัยของเขา มันมันเลยเป็นเรื่องที่การกินของเขามันมีจุดหมายมีสิ่งที่ทำให้เขาเกิดความสบายใจคู่กันไป แต่ในเวลาปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีความคิดรู้สึกอย่างที่เคยมีมาก่อน มันว่างเปล่า มันเป็นการเขี่ยไปอย่างนั้นนะแล้วก็กินไปอย่างนั้นแหละ กินเหมือนกินไปเล่นๆจะกินให้อิ่มระหว่างให้มันอิ่มก็ไม่รู้ว่าให้มันอิ่มไปทำไม แล้วจะขยันเขี่ยหาอาหารกินให้มันอร่อยอร่อยไปเพื่ออะไร แต่มันก็เป็นสภาพของชีวิตที่เขายังยืนอยู่แล้วก็ต้องคอยเขี่ย ขุดคุยเอาแล้วก็จิกกินไปไปเรื่อยๆไป สักแต่ว่าทำ อุปมาเหมือนกับว่า เหมือนไม่ได้ทำอะไร เพราะมันไม่มีอารมณ์ตั้งใจที่จะทำถูกไหมล่ะมันทำไปอย่างนั้น ทำไปอย่างนั้นแต่ในขณะที่เขาทำจริงๆคือการหวนคิดนั่นแหละคือเขาทำ หวนคิดแต่สิ่งที่ผ่านมาแล้วหวนรำพึงรำพันกับการสูญเสียจากไปของคนที่เขารัก กับภาพเก่าๆที่มันได้แต่สิ่งที่มันจดจำ แต่มันก็ไม่สามารถน้อมนำกลับมาให้มันเป็นอย่างเดิม คือมันเหมือนไม่มีอะไรเหลือในชีวิตของเขากับร่างกายที่เขาก็ไม่รู้ว่าจะบำรุงมันไปเพื่อเหตุอันใด เพราะมองไม่เห็นอนาคตว่าอนาคตจะอยู่ไปทำอะไร ในเมื่อไม่มีสามี ก็ไม่มีลูกอีกแล้ว เมื่อไม่มีลูกก็อยู่คนเดียว เมื่อยืนอยู่คนเดียวกินอยู่คนเดียวนอนอยู่คนเดียวจิตใจอยู่กับอะไร มันก็อยู่กับเรื่องที่ผ่านมาแล้วที่หวนกลับคิดหวนแล้วก็คิดหวนแล้วก็คิด มันมีแต่เรื่องที่คอยคิดแต่สิ่งที่ผ่านมาแล้วทั้งสิ้น ดูเหมือนว่าเวลาคิดเขาก็เข้าใจในสิ่งที่เกิด ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ดูคล้ายๆว่าจะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนว่าอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น เราเห็นว่าเหมือนคนปลงใจได้เหมือนคนปล่อยชีวิตอย่างสักแต่ว่ามีชีวิตอยู่ไปวันๆไปอย่างนั้นแหละ แต่สิ่งที่เขาทำอยู่จนเป็นนิสัยก็คือว่าเขา รู้สึกถึงความสุขที่เขาเคยมี เขายังพอใจในความสุขที่เขามีอยู่ แล้วเขาก็ไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ถ้าจะพูดกันตามหลักการ ในสังโยชน์ก็ต้องกล่าวว่ายังมีอวิชชา ถูกไหม ถึงตัวของเธอจะ ไม่ฝืนในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ได้ดิ้นรนที่จะ หาอะไรให้เกิดขึ้นในอนาคตอีก เพราะหมายว่าฉันอยู่ไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้ฉันจะต้อง ตายตายตายตามสามีฉันไปตายตามลูกฉันไปหรือว่าลูกฉันหายไปไหนจะต้องเที่ยวไปหาลูกฉันให้เจอ คืออารมณ์แบบนี้มันไม่ได้มีแก่เขา แต่มันมีแค่ลำพึงลำพันในในเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนใจของเขามันยังมีความพอใจ พอใจในความสุขของการที่ได้เกิด ความสุขจากการที่ได้มาอยู่ในวัยที่เกิดแล้ว และก็ความสุขที่มีคนที่อยู่ใกล้เขาที่มีความ รักแล้วก็มีความปกป้องให้สิ่งดีๆกับเขา มันยังอยู่ในใจของเขาเป็นอารมณ์ เข้าใจไหม แต่ในเรื่องชีวิตจริงๆในปัจจุบันคือเขาไม่มีอะไรเขาก็ยอมรับว่าเขากำลังไม่มีอะไรเลย และเขาก็ไม่มีจิตที่จะดิ้นรนที่จะต้องการอะไรเพิ่มเติมในระหว่างชีวิตที่เหลืออยู่ แม้กระทั่งความการให้ความสำคัญกับการบริโภคอาหารยังมองข้ามมันไปเสีย เออ ก็น่าก็น่าคิดเหมือนกัน แต่กลับทำให้ สัตว์นี้เกิดอีกจนได้ นี่แหละ อวิชชา ยังมีฉันทะ ยังมีราคะ เห็นไหม ยังมีความพอใจในความสุข เพราะคนที่ยังชอบ ระลึกอดีต ไม่วางอดีตลงไปเนี่ยคนนี้เขาเรียกคนติดในอวิชชา คนที่ปล่อยวางอดีตได้ แล้วก็ไม่กังวลในอนาคต การดำรงอยู่ในปัจจุบันก็ไม่ได้มาเอาใจใส่ จึงจะจัดว่าเป็นคนที่ทำใจได้ แต่ถ้า มองในภาพเหมือนกับไก่ ที่อยู่ตัวคนเดียว แล้วก็ไม่ได้มีอาการดิ้นรนไม่ได้แสวงหาอะไรแม้กระทั่งเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องเป็นไปในชีวิตจะอยู่จะตายขึ้นชื่อว่าการมองไปสู่อนาคตไม่มี แต่กลับถอยหลัง ถอยหลังเข้าหาแต่สิ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองเคยอยู่ในฐานะนั้นเคยได้รับในสิ่งที่ตัวเองอยู่ในฐานะนั้นอย่างนี้อย่างนี้เคยมีความผูกพันกับคนนั้นยังรู้สึกดีๆกับคนนี้ ยังจำได้ว่าสิ่งนี้มันเคยให้ความสุขกับเราสิ่งนั้นเคยให้ทำให้เราเป็นทุกข์อะไรคือทั้งดีทั้งไม่ดีมันก็ยังเป็นภาพที่เขาระลึกว่ามันยังดีกว่าที่ตัวเองไม่มีในปัจจุบันตอนนี้ ถึงตอนนั้นมันไม่ใช่มีความสุขทั้ง ทั้งชีวิตด้วยทั้งเวลาที่ผ่านมาถึงว่าตอนมีสามีก็ต้องทะเลาะกันบ้างละ น้อยใจกันบ้างกันแน่กันแหนกันบ้างมันก็ต้องมีนะตบตีกันพุบพับพุบพับมันก็ต้องมีแง่แง่ มีลูกไอ้ลูกคนนั้นก็อย่างนั้นไอ้ลูกคนนั้นก็อย่างนี้ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดาแต่การที่เขาคิดไปว่ามันเกิดอย่างนี้ก็ยังดีกว่า มันยังน่าพึงพอใจกว่ากับสิ่งที่เขาไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครเลย อยู่เดียวดายอยู่คนเดียว ทำไมต้องหัวเราะ เออ เอาไก่แม่ไก่เป็นอุทาหรณ์นะ ลองพิจารณาดูว่า คำว่าอวิชชาเนี่ยจึงเป็นความหมายที่ดูมันละเอียดพอสมควร แต่ถ้ามองไปให้เห็น ตัวของอวิชชาจริงๆก็มองไม่ยาก เพราะมันมีคำว่าฉันทะคือความพอใจ มีราคะคือความยินดี อยู่ในการระลึกชอบระลึกเข้าหาในสิ่งที่ผ่านมาว่านี่คือสิ่งที่เป็นสุขของเขานี่คือสิ่งที่เขาอาจจะสูญเสียไปได้ในปัจจุบันแต่ว่ามันก็นึกว่ามันมันยังมีความสุขอยู่ในสิ่งที่มันจากไป มันยังมีความสุขอยู่ในวัยที่เขาเคยชอบ นั้นโอกาสที่เกิดมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และต้องเกิดเป็นไก่ด้วย อ่า ไม่ไปเกิดที่อื่น ยังต้องเกิดเป็นไก่ต่อไป นั้นมันผูกพันกับชีวิตที่เป็นแค่นี้ที่เขารับรู้ได้ ถ้าว่าเรื่องราวของเขามันมันหลังจากนั้นนะสมมติว่าเขาเป็นแม่ไก่ ที่ ลูกก็ไปแล้วสามีก็ไปแล้วพ่อแม่ก็ไปแล้วพี่น้องญาติพี่น้องเขาก็ไปหมดแล้วแต่เขาได้รับความเมตตาจากคนเลี้ยง อีกกรณีหนึ่งนะเออ เขาก็มารู้สึกผูกพันกับคนที่เลี้ยงดูแลเขา เหมือนกับส่วนที่เขาสูญเสียไปกับได้ชดเชย มีมนุษย์ ผู้มีจิตเมตตาให้อาหารให้ที่อยู่คอยมาพูดคอยมาคุยคอยให้มีความรักความอบอุ่นคอยมาอุ้ม อย่างนี้เป็นต้น หากว่าเขาตาย เขามีโอกาสไปสวรรค์ แม่ไก่ตัวนี้นะ ถ้าในกรณีเรื่องมันกลับมาในลักษณะว่ามีคนมาคอยให้ความรักความเอ็นดูแทนการที่เขาอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยว การคุ้ยเขี่ยอาหารเขาก็ไม่ต้องคุยเขาก็คุ้ยเขี่ยด้วยความเพลิดเพลินว่ามันเป็นชีวิตที่มีความหวังหนึ่งมีคนยังให้ความรัก มีคนที่คอยเห็นหน้าอยู่ทุกวัน เดี๋ยวเวลาเช้าเธอมาเดี๋ยวเวลาเย็นเธอมาเช้ามาเย็นมาเดี๋ยวเธอก็โปรยอาหารให้กินได้ยินเสียงทักทายได้มีคำพูดด้วยไพเราะ อย่างนี้เป็นต้นนั้นอดีตไม่ตามนึกถึง มีแต่อนาคต อนาคตคือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอมา คืนนี้นะคืนนี้นอนหลับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้เห็นหน้าเขา เออ เดี๋ยวเธอมาอาหารให้เราเดี๋ยวเธอมามาพูดวาจาดีกับเราเธออย่างนั้นกับเราเธออย่างนี้กับเราเธอก็ต้องคิดอย่างนี้ มากกว่าคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วคือลูกตายไปแล้วหรือว่าลูกจากไปแล้วพ่อตายแล้วสามีตายไปแล้วหรือจากไปแล้วก็ตามทีตรงนี้ไม่คิดแล้ว แต่พอใจเรื่องอนาคต ถ้าอยู่กับคนเลี้ยงแล้วติดกับคนเขามีสิทธิ์ตายไปสวรรค์หรือมีสิทธิ์เกิดมาเป็นคน อวิชชาเหมือนกัน แต่เปลี่ยนที่พอใจ จากการพอใจที่จะผูกพันกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วเปลี่ยนมาพอใจในสิ่งที่เป็นเรื่องของอนาคต ก็อวิชชาเหมือนกัน
ใช่ ผูกพันกับอะไร
อ่า
เรื่องไหน
เห็นไหมล่ะ นั้นเธอก็ลองไป ไปเช็คจิตใจของเธอว่าเธอผูกกับอดีต ผูกกับอนาคต ผูกกับเรื่องอะไร หรือไม่มีทั้งสอง เออการละอวิชชา นะ คือละความพอใจละความยินดีในสิ่งที่มันคล้องอยู่กับชีวิตของเราในปัจจุบัน มันจะมองเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นง่ายกว่า ใช่ไหมล่ะอย่างปัจจุบันเราเราเป็นอย่างเงี้ย เอ๊ะเราเรายัง นึกถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วยังมีความพอใจมันไหม หรือว่าเรายังรู้สึกว่าเออในปัจจุบันนี้ก็ดีนะเรามีไอ้นั่นเรามีไอ้นี่เรามีไอ้นู่นอนาคตก็จะทำให้เราอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้มีความลำพึงลำพันไปแบบนี้ไหม หรือแม้แต่อดีตเราก็รู้สึกว่ามีแต่ทุกข์ ปัจจุบันก็เต็มไปด้วยความทุกข์อนาคตก็มีแต่ความทุกข์ เราไม่อยากจะมีลมหายใจอยู่ไม่ว่าจะเดี๋ยวนี้หรือเดี๋ยวไหน เออ <laughs> ลองประลองกำลังใจดูอวิชชาเธอหน่อยสิว่า มันไปถึงไหน <laughs> เออ นะ
แล้วแล้วในในแบบจิตโตที่บอกว่าทุกอย่างนี่มันเป็นอวิชชา
มันเป็นเครื่องแสดงให้เราเห็นภาพเฉยๆว่าตัวอวิชชาเนี่ยคือตัวแสดงอยู่ตรงไหน ที่ยกเรื่องไก่มาให้ฟังเป็นนิทาน นั้นเวลาเราปฏิบัติเราก็ต้องไม่มีทั้งสองอย่าง แม้ปัจจุบันเราก็ไม่ได้พอใจด้วยคือความพอใจยินดีในอดีตก็ไม่มีความพอใจยินดีในอนาคตก็ไม่เกิดความพอใจยินดีในปัจจุบันก็ไม่มีในใจเราเลย ถึงจะได้ว่าเธอสิ้นอวิชชา นั้นช่วงเวลาเธอนั่งทำสมาธิเธอต้องระลึกว่าในอดีตมีอะไรที่เธอพอใจยินดีบ้าง หรือว่าเธอเห็นจะมีแต่ความทุกข์ทั้งสิ้น หรืออนาคต ถึงจะมีตอนนี้เรามีอย่างนี้ข้างหน้าก็คงมีแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นเรายังมีความรู้สึกลำพึงลำพันหวังให้อนาคตเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไหม เราไม่เห็นความทุกข์เลยใช่ไหม แต่เรายังเห็นว่ามันเป็นความที่เราต้องการให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีอยู่กับใจเราไหม แล้วก็คิดว่าไอ้ปัจจุบันมันดีเป็นที่พึงพอใจแล้วใช่ไหม ว่าแค่นี้เราพอใจแล้วเรามีแค่นี้เราก็พอใจแล้วดีแล้ว ไม่ไม่ลำบากลำบนอะไร เราคิดแบบนั้นเราคิดว่าแม้ปัจจุบันก็ทุกข์เหลือเกินอดีตก็ทุกข์เหลือเกินอนาคตก็เต็มไปด้วยความทุกข์เหลือเกิน ความทุกข์แบบนี้เราไม่มีเยื่อใยที่จะผูกพันกับอะไรอะไรในโลกนี้อีกแล้วเราสิ้นแล้วในความพอใจ ในการเกิดจริงๆอันนี้แหละเขาเรียกว่าละอวิชชา
ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเป็นสมมติล่ะทุกอย่างที่เกิดขึ้น
ได้เธอจะคิดว่ามันเป็นสมมุติก็ได้เธอคิดมันเป็นเรื่องที่มีแต่ทุกข์ก็ได้ มองว่ามันไม่ใช่ตัวตนแท้ๆอะไรก็ได้แล้วแต่ว่ามันตรงไปทางไหนแต่มันไม่ได้ไปทึกทักเอาว่ามันมีความสุขจากตรงไหน
มันแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
อ่า
ว่าเป็นแค่สมมติทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนปลาย
อ่าอย่างนั้นนี่แหละคิดแล้วเราจะรู้สึกว่าอวิชชามันถูกดับลงไป ตัวโลภโกรธหลงก็ดับตาม อ่าตัณหาก็หยุด ไม่เกิด เวลาเข้าสู่อารมณ์สมาธิเจริญพระกรรมฐานเธอก็จะทรงกรรมฐานนี้อย่างด้วยความศรัทธาเชื่อว่าเป็นทางออกทางเดียว ที่เราจะรักษาสิ่งนี้เพื่อการหลุดพ้นจากการเกิดได้อย่างแน่นอน
เราเราอยู่เราทำงานไปทั้งทั้งวันอย่างเงี้ยเราก็คอยคิด เราเป็นผู้ไม่มีอะไรแต่ประโยชน์ก็เอาคำคาถาของพี่นะของที่โยมโยมชอบมาฟังว่า เราเป็นผู้ไม่มีอะไรหรอกหลวงพี่สอนว่าให้ปรารถนาเป็นพระอรหันต์อย่างเดียว เราเป็นผู้ไม่มีอะไรเบื้องต้นเราก็ไม่มีท่ามกลางเราก็ไม่มี เบื้องปลายเราก็มีแต่เรามีแต่จิตอย่างเดียว แม้แต่จิตเราก็ไม่มีอะไรคาใจเรามีแต่ว่าพระพุทธเจ้า เราก็ทำงานของเราไปถ้ามันจะไปก่อสุขอะไรเราก็คอยเอาที่ขึ้นมาคิด ทำของเรา
อืม ก็ทำได้ดีทีเดียวแหละ ได้ดีทีเดียวสมวัย สว สมวัยแล้ว
ละได้อย่างนี้แล้วทำไมไม่ละ
ยัง มันยังมีความลังเลสงสัยในสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่อย่างนี้ เพราะการคิดอยู่นี้มันจะต้องแก้อารมณ์ทุกข์ได้ทุกเรื่อง เพราะเวลายามทุกข์เราไม่ได้เอาความคิดอย่างนี้มาแก้ความทุกข์ในใจเรา เป็นอย่างนั้น
มันเหมือนกับว่า อาจารย์สอนมายังยัง
คือเราเอามาใช้ เหมือนกับเรากำลังฝึกใจเราให้รู้ว่านี่คือแนวคิดนี่คือการที่ทำให้จิตของเราสามารถอยู่ได้ในเส้นทางที่ถูก เราพยายามที่จะไม่เผลอ พยายามประคับประคองในอารมณ์จิตที่นึกถึงจะเข้ากรรมฐานลักษณะนี้อยู่เนืองๆอย่างนั้น มันยังไม่ได้หมายความว่าคุณทำอย่างนี้เป็นปกติแล้วคุณจะถึงผลที่ได้จริงๆเพราะผลเขาวัดกันที่นิวรณ์หมายความว่าเวลาเธอมีทุกข์เนี่ย ตัวที่จะเข้ามาดับทุกข์เธอต้องเป็นความคิดแบบนี้ เราไม่ได้มีอะไร เรื่องก็ไม่ได้มีอะไรเราต้องคิดอะไร ถูกไหมล่ะ ไม่ว่าทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์ในทุกข์ในใจทุกข์นอกใจทุกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมันมันลงมันลงคำตอบด้วยความแน่ชัดว่าในความจริงมันไม่มีอะไรเป็นเรื่องแค่สมมุติไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริงไม่ได้มีอะไรอยู่จริง มันเอามาใช้แล้วนะ แต่ตอนที่เราฝึกเราไม่ได้เอามาใช้กับทุกข์นี่ เราเอามาใช้เพื่อการเลี้ยงจิตใจของเราให้มันรักษากรรมฐานเอาไว้เฉยๆถึงจะจะคิดพิจารณาดูเหมือนว่าเราอารมณ์คล้ายพระอรหันต์ หรือว่าประคองอารมณ์เหมือนพระอรหันต์ที่รักษาอารมณ์อยู่ในช่วงหนึ่งเช่นในช่วงหนึ่ง แต่นั่นมันก็ยังไม่ได้ใช่ยังไม่สามารถเอาไปใช้ได้จริง จนกว่าเครื่องพิสูจน์มันก็อยู่ที่ว่าเมื่อมีอะไรกระทบ ทำให้เธอเป็นทุกข์ เธอได้มีสิ่งนี้ออกมาใช้มัน แล้วก็นิวรณ์ก็ไม่เกิด อันนั้นถึงจะถือว่าเธอได้ได้ใช้ในสิ่งที่เธอรู้จริงๆนะว่าจิตมันเอามาใช้ ตอนนี้คือจิตมันเอามาใช้เพื่อการทรงรู้ทรงในสิ่งที่เรารู้เฉยๆแต่มันยังไม่ได้ใช้ความรู้เพื่อการชำระ สิ่งที่เป็นโทษต่อใจตัวมันเอง นะ
แต่โยมได้ใช้ตอนเวลาลูกบอกพูดไม่ถูกใจใช่ไหม ตอนแรกหันไป เราเป็นผู้มีอะไร
ลูกกับกูรอดตัวแล้ว แต่มันแต่มันรู้ทางนะแม่แม่ไม่มีอะไรนะ แม่ไม่มีอะไรนะ สบาย เข้าทางลูกเลย เดี๋ยวบางคนเขาเคารพหลวงพ่อมากๆรักหลวงพ่อมาก เวลาเขาจะยก คำด่าขึ้นมาสามีบอกหลวงพ่อมาเนี่ย เมียเงียบเลย ให้ข้าวด่าต่อเลยเงียบสนิทนะเอ๊ะหลวงพ่อมาข้างหลังเธอไหมล่ะ จบแล้วต้องแก้อย่างอื่นนะ เออ
ตอบได้ทุกอย่าง
อืม
ต้องบอกต้องดับด้วยทันที
นั่น
ไม่มีอะไรคาใจก็เลยว่าทำนี้มันได้ เป็นสองคน ที่ที่แล้ว สอน
อวิชชาเนี่ยคนเห็นได้ยาก มันเป็นเรื่องเห็นได้ยากนะ มันเป็นสิ่งที่ร้อนรัดใจเราลึกๆมันลึกมาก จนบางทีเขาเรียกว่าเป็นอะไรนั่นเขาเรียกอะไร อนุสัยของจิตเรา เพราะมันมันจะ มันไม่รู้ตัวว่าเรากำลัง มีสิ่งนี้ แล้วคิดว่ามันไม่ได้เป็นโทษกับตัวเรา
ใช่
เหมือนอย่างแม่ไก่
ใช่
ที่ลำพึงลำพันเรื่องอดีต เขาคิดว่าสิ่งที่เขาลำพึงลำพันมันไม่ได้เป็นโทษอะไร แต่จริงๆนั่นมันคือตัวอุปทานอย่างหนักหน่วงตัวอวิชชาอย่างตัวใหญ่ๆที่ทำให้เขาต้องไปเกิดแล้วทุกข์ต่อไป แล้วสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เห็นเลยคือว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เธอ ผจญชีวิตอยู่ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงแม้กระทั่งปัจจุบันเธอก็ไม่ได้มองว่าเธอมีทุกข์อะไร
อ๋อเข้าใจ มันก็เลยดับทุกข์
แต่
มันดับกว่า
นั้นตามหลักของอวิชชาท่านจึงแยกแยกไปแปดประการ หนึ่งไม่เห็นทุกข์ สองไม่เห็นเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่มีความรู้สึกที่จะดับความทุกข์ สี่ก็ไม่คิดที่จะดับทุกข์จริงๆ คือไม่หาวิธีปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์จริงๆสี่อย่างเนี้ย คุณไม่มีแล้ว คุณไม่รู้จักสิ่งนั้นสิ่งที่เป็นอดีตหมายว่าอดีตของคุณก็มีแต่ทุกข์คุณก็ไม่รู้จัก อนาคตของคุณก็มีแต่ทุกข์คุณก็ไม่รู้จัก ทั้งอดีตทั้งอนาคตคุณก็ไม่สนใจถึงความทุกข์เลยมันไม่ไกล อดีตคุณก็ไม่ได้สนใจว่ามันเป็นความทุกข์อนาคตคุณก็ไม่ได้ลองคิดถึงว่ามันเป็นความทุกข์ต่ออีก ไม่มีเลย และตัวสุดท้ายที่เขาใช้คำว่าปฏิจจสมุปบาทคือเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นสืบเนื่อง มันสืบเนื่องจากเรื่องนี้มันจึงไม่เกิดเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราเนี่ยมันมีความรู้สึกพอใจกับการที่มี ชีวิตอยู่แบบนี้ มันจึงสืบเนื่องให้เรานั้นมาเกิด มาเป็นแม่ลูกไก่อีกครั้งหนึ่ง อย่างเงี้ยและการเกิดเป็นลูกไก่ครั้งหนึ่งมันก็ไม่แน่ว่ามันเกิดมาแล้วจะเหมือนอย่างที่เคยเกิดไหม เกิดแล้วมันอาจจะมีตัณหามากขึ้นกว่าเดิมก็ได้อุปทานหนักกว่าเดิมก็ได้ถูกไหมล่ะอาจจะสร้างอกุศลกรรมว่ามันมีไก่ตัวนั้นมันมีพ่อไก่ตัวนี้มันมีสามีอย่างนี้อาจจะสร้างวาจาไม่ดีการกระทำไม่ดีต่อสามีของตนหรือว่าประทุษร้ายสามีตนเองก็ได้ สร้างกรรมใหม่ก็ได้พอสร้างกรรมใหม่มันก็ไปเกิดใหม่ เกิดใหม่ก็มีกรรมเป็นเรื่องราวใหม่อีก ไอ้ ลำดับของเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากสิ่งนี้แล้วเกิดอย่างนี้จากสิ่งนี้มาเกิดอย่างนี้เขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เป็นสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาเลยว่ามันจะเกิดอะไรตามมา ถ้าเรายินดีพอใจที่จะไปเกิดมัน อย่างนี้นั้นแปดประการในอวิชชาเนี่ยครบไหม ครบ ตามตำราเป๊ะ นั่นละอวิชชาตัวเดียวก็จบกิจ นะท่านนะ อยู่คนเดียวอย่าคิดแบบแม่ไก่นะ
สามอย่าง อดีต